วันนี้อยากจะมาแต่งนะคะให้เป็นผิวๆเลยนะคะแต่ว่ามันเป็น แบบสะออนแล้วก็ ผิวๆเป็นหน้า นิดนึงค่ะเป็น แบบสาวอ่อนอันใหม่นะคะที่แม่ให้มาค่ะเดี๋ยวเราจะแต่งให้โซเลยเนาะ แต่งโซเลยเนาะ
ค่ะ กันน้ำไหมคะ
กันค่ะ
กันน้ำนะคะ อันนี้สีอะไรคะเนี่ย
สีขาวค่ะ
สีขาวนะคะ วันนี้แต่งหน้าแล้วจะไปไหนคะ
ไม่ได้ไปไหนคะอยู่บ้านค่ะ
โอ้แต่งหน้าให้สวยแล้วก็อยู่บ้านนะคะ เพราะว่าผู้หญิงอย่าหยุดสวยใช่ไหมคะลูก ต้องเกลี่ยให้เนียนทั่วใบหน้าเลยนะคะ แล้วหน้าผากล่ะคะ หน้าผาก
หน้าผาก
หน้าผากค่ะ หน้าผาก
หน้าผาก
เนี่ยมีหน้าผากไหมคะ
นะคะ
มีนะคะ โอเคค่ะ ต้องให้เนียนนะคะ ต้องให้เนียนนะคะ โอเคค่ะ โอ้ไฮไลท์ดั้งด้วยนะคะ ดั้งต้องมานะคะ ดั้งต้องมา เพราะว่าดั้งนิยานี่ ตอนแรกไม่มาเลย อุ้ย คิ้วด้วยนะคะ คิ้ว คิ้ว ตา ตา มือดีกว่านะคะ ได้สัมผัสทั่วๆนะคะ เริ่มเนียนแล้ว อธิบายให้เพื่อนๆฟังนิดนึง
เริ่มเลย แล้วก็ตาค่ะ
ต่อไปตานะคะ อ๋อ เราต้องใช้แปรงที่แตกต่างกันด้วยเหรอคะ โอ้ ทา โอ้ โอ้โห อือหือ
ถ้าไปตรงนี้นะคะ
ทาไปที่เบ้าตาเลยนะคะ เอามือปัดนะคะ เอามือปัดนะคะ โอเคค่ะ หลับตานิดนึงค่ะ หลับตา หลับตาข้างนึงค่ะ อือหือ อืม อืม อือหือ อือหือ อือหือ
ไม่เริ่มเรียนเลยค่ะ
เริ่มเนียนแล้วล่ะคะ ไอ้ที่ทาที่ตานี่เขาเรียกอะไรคะ
คือ
อายอะไรคะ
I
อายแชโดว์เหรอ
ทายแม่ปะ
ทาให้แม่บ้างเหรอคะ
เริ่มจาก
เริ่มจากอะไรคะ เริ่มจากอะไรคะ
เริ่มจาก
อันนี้ช่างนี่เรียนฝึกแต่งหน้ามานานหรือยังคะ
นานแล้วค่ะ
นานแล้วเหรอคะ ไปฝึกที่ไหนมาคะ
และ แม่มาถ่ายไปมา
โอ้ทายแม่บ้างนะคะ เข้าหน้าช่างด้วยนะคะอีกทีอีกทีอีกที สวยน่ารักหรือยังคะ
ยังค่ะ
ยังเหรอคะ ต้องทำอะไรต่อคะ
ต้องทาตาด้วยค่ะ
ต้องทาตาด้วยนะคะ หลังจากที่เราแต่งหน้ากันเสร็จแล้วเราจะไปไหนคะเนี่ย
ไม่ได้เป็นนะคะเออยู่บ้านค่ะ
อ๋อ แต่งหน้าให้สวยแล้วเราก็อยู่บ้านนะคะ รอพ่อนะคะ
แล้วไหนลิปสติกอะ
อ้าว ลิปสติกอยู่นี่ไงคะเนี่ยค่ะ
ฮะ
ลิปสติกอยู่นี่ไงคะ
ฮะ
อันนี้ได้ไหมคะ อันนี้ได้ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ได้นะคะ เริ่มจากทาที่ปากของใครก่อน
ปากแม่
ปากแม่เหรอคะ เนียนหรือยังคะ เนียนหรือยังคะ โอ้ โอ้ อ๋อ ใช้ได้ไหมคะ ทาลิปสติกแล้วนะคะ
แม่ยังไม่ได้ยังไม่เสร็จเลย
ของใครคะ ของใครคะ
ของนิยา
ของนิยายังไม่เสร็จ ของนิยายังเหลืออีกกี่ขั้นตอนคะ
สองตัวค่ะ
ทำอะไรคะ
ปั๊มค่ะ
ตกลงใครยังไม่เสร็จคะ แม่หรือนิยาคะ
ยังไม่เสร็จ
อันนี้หน้าแม่นะคะ โอ้โห shading ด้วยนะคะ shading ด้วยนะคะ shading ด้วย อ่ะ อีกข้างหนึ่งสิคะ shading อีกข้างหนึ่งค่ะ ยังไม่เสร็จเลยค่ะ ต้อง shading สองข้างนะคะ
แต่งให้หนูก่อน
อ๋อ ต้องแต่งหน้าให้ช่างก่อนนะคะ สำหรับวันนี้นิยาก็ขอตัวไปแต่งหน้านะคะ ให้เพื่อที่จะรอคุณพ่อกลับมาจากที่ทำงานนะคะ จะได้สวยน่ารักใช่ไหมคะลูก ใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะค่ะก่อนนะ สวัสดีค่ะก่อนค่ะ โอ้ สวัสดีค่ะ